สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Star Tarot 5445 นะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาเช็คพลังงานของใครคนนั้นกันนะคะ ที่คุณกำลังนึกถึงอยู่เนาะ เรื่องราวนะคะก็เหมือนเดิมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างช่างหัวมันนะคะแล้วก็รับแต่พลังงานดีๆนะพลังงานอะไรที่มันไม่ดีเรื่องราวที่มันเป็นลบๆก็โยนทิ้งมันออกไปจากชีวิตนะคะ เราจะรับฟังรับชม อะไรที่เก็บไว้สำหรับเราก็คือเป็นพลังงานดีๆเท่านั้นนะคะ เรื่องราวนะคะไม่อินไม่ลอยเป็นจนเกินไปนะคะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะแล้วก็ไม่ใช่คลิปหนึ่งคลิปใดของเรานะคะ ในช่องเราเนี่ยไปตัดสินในเรื่องส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ มาฟังเป็นร้อยเป็นพันคนเนี่ยบางทีมันอาจจะตรงอยู่แค่2คนหรืออีก800 900คนอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ มันก็เป็นไปได้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ วันนี้เด็กเอ็นของเรานอนหลับเรียบร้อยนะคะ คลิปของเรานะจะบอกว่าเราจะอัดทุกวัน หลังจากที่ ถ้าวันไหนที่ ออกไปเข้าออฟฟิศอะไรแบบนี้เราก็จะกลับมาก็ นั่งเล่นสบายๆแล้วก็มา อ่านไพ่กันนะแก้เครียดนะคะ หรือบางวันเนี่ยที่ work from home เนี่ยเราก็จะ มาผ่อนคลายกันค่ะ ช่วงหลังเลิกงานนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ทำคลิปอะไรออกมาเยอะแยะจริงๆอยากจะทำแหละ <laughs> อยากจะอ่านไพ่แบบสับๆนะสับสนเหมือนเดิมนะคะ ก็แม่หมอมือใหม่เนาะ แม่หมอฝึกหัดก็อย่างนี้แหละนะคะ จะพยายาม ทำให้ดีที่สุดนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้ก็ ใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ Magic Planner Tarot นะคะ ยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ขออ่านเป็นแบบไพ่ Oracle แล้วกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะ ยังไม่รู้ว่ามีธาตุอะไรบ้าง <laughs> มา วันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องราวของคนที่ ได้กำลังสรรพกำลัง นะแล้วชีวิตเนี่ยจากที่ เคยต้องอยู่อย่างเหงา เคยต้องอยู่อย่างอ้างว้างโดดเดี่ยว เคยต้องอยู่อย่างขาดแคลน มันมีเรื่องของความอุดมสมบูรณ์เข้ามานะคะ อดีตเนี่ยอาจจะเคยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ไม่ได้พร้อมสับอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเลย แต่ตอนเนี้ยมันอาจจะเป็นไปได้ค่ะว่าช่วงเนี้ยมันอาจจะมีเรื่องราวของดาวที่หมุนเวียนเปลี่ยนผ่านไปแล้วมันทำให้ วัฏจักรหรือวงโคจรชีวิตของเราเนี่ยเริ่มมีสรรพกำลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาด้วยนะคะ หรือบางคนอาจจะไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์คุณปู่พระพิฆเนศมาก็ได้นะคะเลยทำให้ได้สรรพกำลังจากตรงนี้นะคะ แล้วจากเดิมเนี่ยที่ รู้สึกขาดแคลนรู้สึกเรื่องการเงินการงานความรักหน้าที่อะไรเนี่ยเหมือนจะมีอุปสรรค เยอะแยะมากมายเลย บางทีแบบแทบจะ หนักกว่านี้มีอีกไหมเนี่ยนี่ยังไม่หนักอีกหรอชีวิตบางคนอาจจะมีคำถามแบบนี้ขึ้นอยู่ในใจแต่ต่อจากนี้ไปเมื่อดวงดาวหมุนเวียนเปลี่ยนถ่ายแล้วเนี่ยคุณจะมีความสุขขึ้นนะคะหรือใครที่เป็นสายคุณปู่พระพิฆเนศอยู่แล้วเนี่ยก็อย่าลืมนะไปไหว้บูชาท่านนะคะสวดมนต์ขอพรท่านนะคะ แล้วเราก็จะบอกว่ามันมีความสุขรออยู่นะความสุขมวลก้อนใหญ่นะคะที่จะถาโถมเข้ามาเตรียมรับความสุขเอาไว้ได้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นไพ่ที่เปิดมาสำหรับพลังงานในวันนี้นะคะ มา เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า พลังงานของใครคนนั้นที่คุณถามถึงนะแล้วก็พลังงานเราจะเปิดไพ่ก็จะเป็นทั้งฝั่งของคุณแล้วก็ฝั่งของเขานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องสับสนหรอกปกติเราก็สับสนอยู่แล้วนะ เอ๊ะจะบอกทำไม จะบอกว่าไพ่ เขาเรียกว่าอะไรถ้าเป็นอันนี้ก็จะเป็นสามดาบเนาะ มันขึ้นมาตั้งแต่ตอนเราสับเมื่อตะกี้นี้แล้วแต่ว่า เรายังไม่ตั้งคำถามเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลย เก็บเข้าไปในสำรับปรากฏว่ามันออกมาอีกแล้วจ้านะคะก็พลังงานของในวันนี้นะคะจะบอกว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะที่คุณแบกรับเอาไว้ แล้วมันมี เขาเรียกว่าเหมือนกับ ความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่สองคน นะบางทีคุณอาจจะรู้แหละว่าในความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันมีมากกว่าสอง แต่คุณก็พยายามเก็บคุณก็พยายามกดมันเอาไว้นะเพื่อหวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเขาจะดีขึ้นสักวันหนึ่งคุณจะมีความหวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะไม่ใช่คนเจ้าชู้สักวันหนึ่งเขาจะปรับปรุงตัวเขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ที่จะทำให้ครอบครัวหรือว่าบางคนเป็นครอบครัวเนาะบางคนเป็นคนรักกันจะทำให้ความรู้สึกเนี้ยมันกลับมาเป็นปกติแล้วมีกันแค่สองคนแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่นับวันเนี่ยมันยิ่งชัดเจนว่าคุณเนี่ยแบกความรู้สึกนี้แบกความรักแบกความเป็นห่วงแบกความทุกข์ใจแบกทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสภาวะอารมณ์ต่างๆเนี่ยทางใจแบกความเจ็บปวดต่างๆเอาไว้กับตัวเองจนวันนี้เนี่ยมันเป็นสัมภาระที่หนักมากและคุณก็รู้สึกว่าความรู้สึกแบบนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับภาระทางใจบางครั้งคุณกลับมาดูตัวเองเนี่ยในความสัมพันธ์ที่ผ่านๆมามันเหมือนกับว่าคุณเนี่ยแบกความรู้สึกแบกภาระทางใจมาตลอดเวลาเลยในขณะที่ตัวเขาเองเนี่ยไม่ว่าจะ จะหาเวลามาให้คุณก็ไม่มีเวลาให้ จะใส่ใจดูแล take care คุณอย่างที่คุณต้องการเนี่ยเขาก็ไม่มีแทบจะไม่มีเวลาให้อย่างสมมติว่า ถ้ามีเวลาให้อย่างน้อย7วันเขาจะเหลือเวลาให้คุณแค่2วันอีก5วันเขาจะไปอยู่กับใครไม่รู้กับอีกแบบหนึ่งคือเขาไปอยู่กับเพื่อนหรือ ที่ร้ายไปกว่านั้นคือเขาให้เวลาทั้งหมดไปกับบุคคลอื่น ทั้งๆที่คุณก็รู้นะแต่คุณก็ยังแบกความรู้สึกนั้นอยู่นะคะมาเดี๋ยวมาดูฝั่งของ ใครคนนั้นที่คุณนึกถึงกันนะคะ วันนี้น่าจะเป็นเรื่องของ เดอะแบกนะเนี่ย <laughs> น้องบัดดี้จ๋าหลบหน่อยได้ไหมจ้าลูกจ๋า ขาน้อยๆจุ้มปุ๊ก ปุ๊กปิ๊ก มาพลังงานฝั่งของเขานะจะบอกว่าตัวของเขาเนี่ย เหมือนตัวของเขาเองเนี่ยเขาเป็นคนที่ เดิมเนี่ยเขาเป็นคนที่ขาดความรัก เราไม่รู้ว่าอาจจะมาจากการเลี้ยงดูปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กหรือเปล่าเขาเป็นคนที่ขาดแคลนความรักขาดแคลนการดูแลเอาใจใส่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยส่งผลมาให้ถึงสถานะความสัมพันธ์ณปัจจุบันเนี่ยมันเลยทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่า ความรักที่มีอยู่ในตัวเขาเนี่ยมันเหมือนเติมเต็มไม่เพียงพอมันเหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ยต้องการใครหลายๆคนเข้ามาในความสัมพันธ์เรื่อยๆโดยที่ตัวเขาเองก็ยังไม่รู้ว่าจะไปหยุดอยู่ที่ตรงไหนแล้วในความรู้สึกเนี่ยในความสัมพันธ์ในแต่ละความสัมพันธ์ในแต่ละครั้ง เขารู้สึกว่าเขามีความสุขที่ได้ดึงใครหลายๆคนเข้ามาเหมือนกับว่า เขามีความสุขที่ทุกๆคนห้อมล้อมเขา นะเหมือนกับว่าเขาเนี่ย เป็นผู้ที่ได้รับความรักได้ห้อมล้อมถูกห้อมล้อมโดยคนที่รักเขานะคะอันนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นปมลึกๆในใจซึ่งอยู่ภายใต้จิตสำนึกในใจจริงๆแล้วเนี่ยทางจิตวิทยาเราเนี่ยเขาจะบอกว่าคนที่ขาดแคลนคนที่ขาดแคลนอะไรบางอย่างในช่วงวัยเด็กนะถ้าอย่างบางคนมีลูกเล็กๆเนี่ย ช่วงที่เขากำลังต้องการความรักคุณอย่าลืมให้ความรักของเขาแล้วก็ สอนให้เขารู้จักการแบ่งปันความรักด้วยนะคะเขาจะเข้าใจว่าการได้รับความรักและการให้ความรักกับคนอื่นมันเป็นยังไงเนาะจริงๆอันนี้มันอาจจะเป็นไปได้ว่าในช่วงสมัยที่เขาเด็กๆเนี่ยเขาขาดแคลนสิ่งนี้นะคะเขาอาจจะขาดความอบอุ่นเขาอาจจะ ไม่ได้รับการดูแลที่ดีหรือในบางเคสที่เคยเจอมาก็คือได้รับการดูแล อย่างดีมากเป็นผู้รับอย่างเดียวไม่เคยแบ่งปันความรักความรู้สึกดีๆให้กับใครเลยเขาก็เลยรู้สึกว่าทุกคนที่มาห้อมล้อมเขาเนี่ยจะต้องมอบความรักให้เขาจะต้องดูแลเขาอย่างดี จะต้องมีเขาเป็นที่หนึ่งเพียงคนเดียว ตัวเขาเนี่ยจะไม่รู้จักการแบ่งปันให้กับคนอื่นๆเลย แบบนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไปลองตกผลึกดูค่ะว่าความสัมพันธ์ที่คุณกำลังมีกันอยู่ relationship ครั้งนี้เนี่ยมันมีลักษณะแนวโน้มเป็นแบบไหนนะคะ แล้วเราจะบอกว่าถ้ามันรู้สึกว่ามันทำให้คุณหนัก มันทำให้คุณเครียด การที่ไปปรึกษากับจิตแพทย์ การไปปรึกษากับ เขาเรียกว่าอะไร ลองไปหาบางทีอาจจะไม่ใช่จิตแพทย์ก็ได้ ไปหาหมอดูที่สายฮิลจิตใจ healing อะไรแบบเนี้ย คุณอาจจะได้ ความคิดดีๆ เปิดขึ้นมาก็ได้ หรือไปเปิดโลกทัศน์ขึ้นมาใหม่ๆก็ได้ มันอาจจะจุดชนวนความคิดบางอย่าง หรือจุดประกายความคิดบางอย่างเนี่ย ที่ทำให้เรามองถึงความสัมพันธ์ที่ผ่านมา แล้วก็แยกแยะออกว่า เป็นความสัมพันธ์ในลักษณะ ในแบบไหนควรจะแบกมันอยู่หรือเปล่า หรือควรจะค่อยๆวางสัมภาระทางใจนี้ลง แล้วก็ค่อยๆปรับเข้าหากันนะคะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ น้องบัดดี้ฟังแม่พูดมากแล้วหนูก็ตื่นเลยเหรอคะลูก ลูกสาว วันนี้ไม่ได้จับน้องแต่งตัว จริงๆแล้วควักมาหอมแล้วเขาก็ตื่นขึ้นมาทีหนึ่งก็เลยอุ้มลงมาเลยค่ะ มาช่วยกันอ่านไพ่กับคุณแม่นะคะ ฝั่งของคุณนะ ฝั่งของคุณเนี่ย คุณเป็นคนใจดีมากเลยอะให้ความรักกับเขาแบบ เหมือนแม่ดูแลลูก นะ แล้วเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขกับเขาด้วย ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไง เขาจะทำตัวแย่ยังไง คุณก็รักเขา ไม่ว่าเขาจะทำร้ายความรู้สึก ปล่อยให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยว ปล่อยให้คุณเหงา ปล่อยให้คุณรอคอย อย่างบางคนเนี่ย ถ้าอยู่บ้านเดียวกันอะไรแบบเนี้ยเขาไปเที่ยวกับเพื่อนใช่ไหม ตัวคุณก็รอเขากลับบ้าน กลับบ้านมาก็ยังแบบ โอ้เขาอะคือแบบเหมือนแบบ มีน้ำมีท่ารออยู่อย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ แต่สิ่งที่เขาทำคือ จะรอทำไม ก็กลับมาแล้วนี่ไง ทำไมเหรอ จะรอทำไม จะต้องรอทำไม กลับมาปึ้งปังใส่คุณทั้งที่ว่าคุณเนี่ย ให้ความเมตตา ให้ความอ่อนโยน ให้ความรัก ให้อภัยเขาเสมอ นะ สิ่งนี้มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าในบางครั้งเนี่ย เขาทำให้คุณรู้สึกเหงา เขาทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยว เขาทำให้คุณรู้สึกอ้างว้าง แล้วมันก็เป็นสิ่งที่คุณแบกอยู่ในใจจนถึงทุกวันนี้นะคะว่าทำไมสิ่งที่ฉันทำลงไป ทำไมความรักดีๆไม่เกิดขึ้นกันกับฉันบ้างเลย ทำไมสิ่งที่ฉันทำลงไปเขามองไม่เห็นคุณค่าเลยเหรอ ฉันให้ความรักกับเขาแบบไม่มีเงื่อนไข แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความโดดเดี่ยว ความอ้างว้าง หรือแม้กระทั่ง การถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวในวันที่จิตใจห่อเหี่ยวที่สุด เนาะมาเดี๋ยวเรามาดูฝั่งของเขากันนะคะ ฝั่งของเขานะ ฝั่งของเขาเนี่ยเหมือนกับว่าคุณเนี่ยไปจุดประกายความ มีอีโก้ให้เขา คุณไปทำให้เขาแบบ เหมือนเป็นเด็กที่ไปส่งเสริมการเอาแต่ใจตัวเองของเขาอะ โดยอาจจะไม่รู้ตัวโดยอาจจะนิสัยของคุณเองอาจจะยอมเขามาโดยตลอด นะและที่ผ่านมาเนี่ยแล้วบางเคสเนี่ยมีการ แอบทำอะไรลับหลังอย่างเช่น แอบเอาเงินของคุณ ไปเปย์คนอื่น แอบ ติดต่อสื่อสารแอบแชทแอบอะไรก็ตาม นะหรือบางทีเนี่ย ไปทำงานได้เงินมาแต่ก็แบ่งเงินเนี้ย แอบไปเปย์ให้คนอื่นโดยที่ไม่ได้สนใจไม่ใส่ใจคุณเพราะเขาได้รับจากคุณไง ที่ผ่านมาทั้งความรู้สึกทั้ง ความรัก ทั้ง เงินทองทั้งทรัพย์สินต่างๆนานาเนี่ยคุณแบ่งปันให้เขาหมดคุณเป็นคนใจดีให้ทำร้ายใจตัวเองก็ยอม เนาะรู้ว่า พอให้เขาไปแล้วมีความสุขแค่ชั่วครั้งชั่วครู่พอเห็นเขาดีใจเขาได้รับเขาก็ดีใจมีความสุขแค่เขาบอกรักคุณนิดเดียวทั้งที่ว่าคำว่ารักอันนั้นน่ะที่เขาให้คุณน่ะ มันอาจจะบอกเพราะเขาได้รับผลประโยชน์ คุณก็ดีใจที่สุดละให้เขาไปเลยค่ะแม้จะหมดตัวก็ยอมให้ นะในบางคู่นะในบางความสัมพันธ์นะคะ พอเขาได้รับ จากคุณแล้วเขาไปทำไงเวลาที่อยู่นอกบ้าน เขาแบบ ทำตัวแบบเป็นผู้ทรงอิทธิพลเป็นคนแบบยิ่งใหญ่เป็นคนแบบอุ้ย ฉันนี่เลิศเลอ perfect ที่สุด นะคะเขาก็แสดงภาพลักษณ์ของเขาแบบนี้นะคะหรือบางคนเนี่ย ก็จะเป็นพวกติดแบรนด์เนาะ อาจจะต้องแบบ ใช้ของแพงอะไรแบบนี้อยู่แล้วซึ่งคุณก็เปย์ให้เขาคุณก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วเพราะคุณก็เอาฉันมีฉันก็ให้ นะคะก็จะประมาณนี้นะแต่โดย ที่เห็นจากหน้าไพ่เหมือนกับว่าสิ่งที่เขาให้คุณน่ะแทบจะไม่มีเลย หรือบางทีแค่หยอดคำหวานๆมานิดๆหน่อยๆเหมือนกับ แค่ เขาบอกว่าอะไรนะแค่เขาส่งสติ๊กเกอร์มา คิดถึงนะตัวเดียวคุณก็ใจฟูไปแล้วอะไรแบบนี้นะคะซึ่งบางทีมันอาจจะแบบไม่ได้มีอะไรเลยในนั้นเขาอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นก็ได้ นะมาฝั่งของคุณนะเดี๋ยวเรามาอ่านไพ่กันต่อ ก็รับฟังเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ถ้ามันจะแบบ อาจจะทำให้อินจนเกินไปก็ ถ้ามันทำให้อินเกินไปหรือทำเวลาที่เราอ่านไพ่เวลารู้สึกเครียดเนี่ยหยุดคลิปแล้วก็ไปอาบน้ำไปทำอะไรแล้วค่อยกลับมาฟังใหม่ก็ได้นะคะ หรือ ปิดคลิปไปเลยเนาะเพราะว่าเราไม่อยากให้แบบ ฟังแล้วมันนอยจนเกินไป นะเราก็จะพยายามอ่านไพ่แบบไม่ให้รู้สึกว่ามันหน่อยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยในคนที่เข้ามารับชมวันนี้ถ้ารู้สึกว่าอะไรที่มันหนักอกหนักใจแล้วเราแบกไม่ได้เราไม่สามารถปลดล็อกได้ ไปพบจิตแพทย์1กับ2ไปหาหมอดูที่เป็นลักษณะของการ healing จิตใจคุณไป search หาตรงไหนก็ได้มีเยอะแยะนะ สำหรับคุณตอนนี้นะคุณพยายามที่จะ ออกมาจาก เขาเรียกว่าออกมาจากความรู้สึก ที่ทำให้คุณเจ็บปวดคุณพยายามที่จะออกมาจาก ความรู้สึก ที่มันเจ็บลึกๆอยู่ในนั้นน่ะคุณพยายามที่จะแบบไปสรรหาทำอะไรอย่างอื่น หรือบางคนเนี่ยอยู่กับโลกส่วนตัวตัวเองอยู่คนเดียว กอดตัวเองกอดความรู้สึกตัวเอง นะหรือบางคนเนี่ยอยากจะออกมาจากความสัมพันธ์นี้แต่ ก็ออกไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเหมือนกับภาพนี้ที่บอกยังมีการไปแอบส่องแอบมองเขาพอเราไปมองไปส่องเขาไปโฟกัสเขาเนี่ย มันก็ทำให้เรายิ่งรู้สึกว่าเจ็บปวดเสียใจสิ่งที่เราทำให้เขาแต่เขาอะ ไม่ได้มอบความรักไม่ได้มอบความ ห่วงใยไม่ได้มอบความปรารถนาดีอะไรกลับมาให้เราเลยเขากลับไปสนุกสนานเขากลับไปมีความสุขกับคนอื่นเขากลับไปให้ความสำคัญกับคนอื่นๆรอบตัวเขาไปหมดเลย เนาะ ในวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องกลับมา กอดตัวเองคุณจะต้องกลับมาฮีลใจตัวเองบางคนเนี่ยกอดตัวเองแล้วกอดตัวเองอีกปลอบใจตัวเองแล้วปลอบใจตัวเองอีกนะคะ บางทีเนี่ยสรรหา ไปฟังธรรมะก็แล้วอ่านหนังสือก็แล้วอ่านหนังสือพวกจิตแนวเหมือนกับสรุปหนังสือจิตวิทยาเดี๋ยวนี้มีเยอะแยะเลยนะใน YouTube ซึ่งเราก็ชอบฟังเหมือนกัน มันก็ยังไม่สามารถที่จะแบบออกมาจากตรงจุดนั้นได้ นะคะหรือบางคนเนี่ยอาจจะออกมาได้แล้วแหละออกมาได้สัก 50% พอแบบ สายตาไปเห็น เรื่องราวของเขามันก็กลับ ดิ่งไปในนั้นอีกครั้งหนึ่งนะมาเดี๋ยวมาดูฝั่งเขากันนะคะ ฝั่งเขานะ เนี่ย ฝั่งเขาเนี่ยเหมือนเขาเป็นคนที่ ให้เท่าไหร่ก็ ไม่พอ ให้เท่าไหร่ก็ยิ่งเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณให้อะไรเขาไปเหมือนไปเติมให้แบบ เขามีความรู้สึกว่าเขาว่าตัวใหญ่กว่าคุณเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับแบบ คนที่ถือไพ่เหนือกว่าคนที่มีอิทธิพลคนที่มีอิทธิพลเหนือกว่าคุณ เขารู้ว่าเขาจะเอาแต่ใจยังไงก็ได้ เขาจะเรียกร้องอะไรจากคุณก็ได้คุณก็ยอมอยู่แล้วนะแล้วบางคนเนี่ยก็ เขาเรียกว่าอะไรนะมี เหมือนกับ มีจิตวิทยาด้านมืดที่เอามาใช้กับคุณด้วย นะคะหรือบางคน มีการใช้ จิตวิทยาด้านมืดตัวนี้แหละยังไงแล้วเนี่ยอยากจะให้ลองไปหามันมีหนังสือตัวนี้อ่านอยู่นะคะหรือว่าถ้ายังไม่รู้จะไปหาซื้อหนังสือที่ไหนก็ลองฟังคลิปที่เขาสรุปหนังสือแล้วก็ให้ฟังดูก่อนก็ได้ว่าเขามีการใช้แบบนี้อะไรกับเราหรือเปล่าแล้วเราจะ พลิกสถานการณ์ยังไงให้เรากลับมาเป็น คนที่อยู่เหนือจากจิตวิทยาด้านมืดแบบนั้น นะคะจริงๆแล้วอ่ะมันก็มีประโยชน์ แล้วมันก็มีโทษเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะรู้เท่าทันพวกจิตวิทยาสาย dark แบบนี้เหมือนกัน นะคะ เขาอาจจะแบบ เรียกร้องจากคุณเขามีวิธีการที่แบบจะเรียกร้องเพื่อที่จะให้คุณหานู่นหานี่มาให้นั่นแหละมีวิธีการกดดันคุณ เนาะเพราะคุณน่ะยอมให้เขามีอิทธิพลในหัวใจ นะคะ มาเดี๋ยวเรา มา ดูว่าไพ่จะแนะนำอะไรดีกว่า เนาะ แต่จริงๆเราก็แนะนำไปแล้วนะจริงถ้าการไปหา จิตแพทย์เนี่ยไม่ใช่เรื่องแบบ เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวนี้มันควรจะไปหาเลยแหละ นะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็ไปหาเหมือนกันมันก็ทำให้เราได้รู้ว่าวิธีการใช้คำพูดวิธีการ คุยวิธีการพูดคุยเพื่อที่จะปลดล็อกจิตใจ เพื่อที่จะค้นหาปมในใจของเราที่ว่าทำไมเราถึงเป็นคนนิสัยแบบนี้ทำไมเราถึงเป็นคนที่ ออกจากความรู้สึกแบบนี้ไม่ได้เนาะทุกคนน่ะไม่แปลกใจหรอกทุกคนเนี่ยมีปมในใจมีคำบางคำที่เป็นปัญหาในใจของเราอยู่แล้วนะคะบางทีโดนสะกิดปมในใจนิดนึงก็บ่อน้ำตาแตกแล้วก็มี นะบางทีเนี่ยเราก็ต้องหา วิธีที่มันจะปลดล็อกออกมา และทำให้เราสบายใจนะคะอันนี้ไพ่ก็อยากจะบอกนะคะอยากจะแนะนำอะไรนะคะบางทีเนี่ยคุณเนี่ยย้ายจุดโฟกัสไปทำอย่างอื่นคุณ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยนำทางช่วยเหลืออยู่แล้วนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณย้ายจุดโฟกัสไปทำอย่างอื่น คุณอาจจะเจอศักยภาพ คุณอาจจะเจอเขาเรียกว่าความสามารถ ที่ความสามารถพิเศษที่แอบแฝงซ่อนเร้นอยู่ ในตัวคุณเอง คุณอาจจะไปหาคอร์สเรียนใหม่ๆอะไรก็ได้ บางทีคุณอาจจะไม่รู้เลยว่าอุ้ยนี่คือสิ่งที่ฉันเนี่ย ค้นหามานานแล้ว สิ่งที่ฉันไม่รู้เลยว่าตัวตนจริงๆของฉันเนี่ยตั้งแต่เล็กจนโตมาเนี่ยฉันอาจจะไม่เคยคุณอาจจะไม่เคยรู้เลยว่า คุณมีความสามารถพิเศษด้านนี้จริงๆ แล้วการที่คุณไปเพิ่ม up skill up ทักษะอะไรแบบเนี้ย มันกลายเป็นว่าทำให้คุณเนี่ย ประสบความสำเร็จ นะอาจจะเป็นไปได้ในเรื่องของงานพวกงานศิลปะงานอะไรงานศิลปะหัตถกรรมอะไรแบบนี้หรือเปล่า นะถ้าเกิดว่าบางคนแบบสนใจอะไรแบบนี้ก็อาจจะลองไปหาดูได้ว่าสิ่งลึกๆแล้วตั้งแต่เล็กจนโตมาเนี่ยเราอยากจะทำอะไรที่เรายังไม่ได้ลงมือทำเลยนะคะลองไปศึกษาดูบางทีเนี่ยลงทุนศึกษาดูครั้งเดียวเท่านั้นแหละแล้วรู้เลยว่าอ๋อนี่คือสิ่งที่ฉันค้นหาตัวตนมานานแล้วนะแล้วมันก็ทำให้เราเนี่ย หยุดการโฟกัสจากคนคนนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหยุดการโฟกัสกับคนคนนี้เนี่ยสิ่งที่มันจะทำให้คุณได้รับกลับมาคือคุณจะเป็นตัวของตัวเองนะคะคุณจะกลับมาเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนเป็น อยู่ในจุดที่ทุกคนเนี่ย ชื่นชมในความสามารถของคุณ คุณจะเอาความสามารถที่ซ่อนเร้นน่ะเปล่งประกายออกมานะคะทำให้คุณเนี่ยกลับมาเฉิดฉายไม่ใช่คนที่แบบซึมเศร้าเหงาหงอยหรือว่าขาดแคลนความรักเหมือนที่ผ่านมานะหรือในบางคนเนี่ย พอได้มาอยู่กับตัวเองแล้วพอได้มาแบบทำอะไรที่ตัวเองรักที่ตัวเองชอบเนี่ยกลายเป็นว่าสามารถนำทักษะนั้นๆเนี่ย ไปส่งมอบส่งต่อให้คนอื่นช่วยให้คนอื่นเนี่ยได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมได้อีกเยอะแยะมากมายนะคะบางครั้งเนี่ยเราเกิดมาเนี่ยเราอาจจะไม่รู้หรอกว่าเราเกิดมาอาจจะ มาเป็นครูบาอาจารย์เพื่อช่วยเหลือ ให้คนอื่นมีสัมมาอาชีพหรือบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องเกิดมาเพื่อที่จะเรียนรู้ความรู้สึกเหล่านี้เพื่อที่จะเป็นครูบาอาจารย์ทาง จิตวิญญาณ จิตวิญญาณก็คือเหมือนกับ นำเอาประสบการณ์เรื่องราวสิ่งที่เราพบเจอและการก้าวข้ามผ่านอะไรพวกเนี้ย มา แนะนำ หรือว่าบอกต่อว่าเราควรจะทำยังไง นะหรือมีวิธีการที่จะฮีลจิตใจ เยียวยาจิตใจอะไรแบบนี้นะคะ ช่วยกันเพราะว่าเราก็มองว่าในสังคมปัจจุบันเนี่ยความเครียดมันมีเยอะอยู่แล้วเราจะต้องแข่งขันกันทุกสิ่งทุกอย่างว่าจะเป็นการทำงานหรือว่าความสัมพันธ์อะไรพวกนี้ แค่ทำงานบางคนก็บอกว่าแค่ทำงานอย่างเราเป็นต้นแค่ทำงานก็เหนื่อยแล้วถ้ายังมีความรักและทำให้เหนื่อยอีกโอเคฉันเลือกทำงานอย่างเดียวดีกว่าเพราะทำงานแล้วยังได้เงินทำงานแล้วยังเห็นเงิน นะแต่ถ้า ต้องมาเครียดกับความรักเครียดไปแล้วได้อะไรเครียดไปแล้ว เสียสุขภาพจิต นะอ่ะ มาเดี๋ยวเรามาให้ไพ่ ให้ไพ่น่ารักน่ารักดีกว่าเนาะ เป็นพันตาออราเคิลนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้ทำเป็นแบบเปิดไพ่รายวันนะวันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรนะ ไม่ค่อยได้ทำเลย ช่วงนี้งานถาโถมเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนเป็นสาวฮอต งานเยอะเป็นพิเศษ แต่ก็ดีค่ะพอเรามีงานทำอะไรเยอะๆเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปโฟกัสอะไรเยอะแยะมากมายโฟกัสแค่งานเอาให้รอดก่อนค่ะเพราะทำงานแล้วได้เงินนะคะ ไพ่จะบอกว่า สัญญากับตัวเองนะ ว่า จะ ไม่ทำร้ายตัวเอง เป็นคำสัญญาแบบนี้นะ สิ่งที่เป็นเรื่องราวที่มันทำร้ายจิตใจเราหรือความรู้สึก ที่มันเป็นสัญชาตญาณที่บ่งบอกว่า เรารู้สึกแย่ให้คุณรีบ ทิ้งมันไปซะ นะแล้วดึงดูดแต่สิ่งดีๆดึงดูดพลังบุญมานะคะบางครั้งเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าสัญชาตญาณเราบอกว่าอุ๊ย มันไม่โอเคแล้วแหละ ลองไป ทำบุญดูก็ได้นะเหมือนไพ่ใบนี้ที่บอกเลยทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้นั่นนู่นนี่ขอให้ฉันหลุดพ้นจาก วิบากกรรมในครั้งนี้หรือขอให้ฉัน พ้นจากความทุกข์ยากเจ็บปวดเสียใจ อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ ไพ่ใบสุดท้ายคือก็จะต่อจากประโยคเมื่อกี้นี่แหละขอให้ ฉัน พ้นจากความทุกโศกพ้นจากโรคภัยพ้นจากความเจ็บไข้ได้ป่วยพ้นจากภาวะเจ็บปวดหัวใจไปตราบนิจนิรันดร์แบบนี้เลยนะคะก็จะประมาณนี้นะคะถ้า ชอบการอ่านไพ่ของเรานะคะแล้วก็มีความสุขกับการอ่านไพ่ของเรานะอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ให้ด้วยนะคะก็ขอบคุณสำหรับทุกๆการกด Subscribe ไลค์แชร์ให้ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ที่น่ารักเหมือนกันนะคะแล้วก็ ขอบคุณสำหรับความเอ็นดูน้องบัดดี้นะคะวันนี้ ไม่ได้ห่มผ้าให้วันนี้ไม่ได้แต่งตัวให้ก็ให้นอนโป๊แบบนี้แหละ <laughs> นะคะก็ขอบคุณสำหรับทุกๆคำแนะนำเลยนะคะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ